รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ5ร่วมกับเอลิสตาคลับเสนอรายการบันเทิง5วาไรตี้
รายการบันเทิง5วาไรตี้ ไข่มุกพนารายพิธีกรดำเนินรายการ สวัสดีค่ะ พบกับพี่ไข่มุกพนาราย รายการบันเทิง5วาไรตี้เช้าสดใสวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ วันนี้พี่มุกมีกิจกรรมดีๆ เสริมมงคลยามเช้า ไหว้พระทำบุญใส่บาตรนุ่งโจงห่มสบายเที่ยวตลาดน้ำวัดไซน้อยจังหวัดนนทบุรี กับช่วงไปกินไปเที่ยวแฟชั่นเรื่องเดียวกัน ซึ่งวันนี้ได้เกียรตินะคะ รับเชิญท่านอาจารย์สุจิตามาเป็นพิธีกรร่วมกับน้องโพสน้องเพ พิธีกรเด็ก brand ambassador แล้วก็มีน้องๆที่ได้รับคัดเลือกมาร่วมทริปทำบุญในวันนี้ ไปรับชมว่ามีใครกันบ้างค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่มหาเจดีย์มุนีภิรมย์ในทริปนี้ไม่ได้มีแค่เราสองคนนะคะ ยังมีเพื่อนร่วมทริปอีกมากมาย งั้นเราไปดูกันเลยว่ามีใครกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมัลลิกาพุ่มพวง ชื่อเล่นชื่อน้องมะลิค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงมีนาปารุยาชื่อเล่นชื่อหนูนาเองค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องสุกัสค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจรัสวิทย์นามสกุลพุทธิเสถียรชื่อเล่นชื่อน้องแตงกิ้ว อายุ5 ขวบ ชื่อน้องนิชัย
ไปกินไปเที่ยวเรื่องเดียวกัน รีวิวทั่วไทยไปทั่วโลกกับสไตล์บันเทิง5วาไรตี้
ที่ตลาดน้ำมหาเจดีย์มุนีภิรมย์
ที่นางนิชายกับ
วัดไซน้อย
ไป
จังหวัดนนทบุรี
นุ่งโจห่มสบายเข้าวัดทำบุญตั้งแต่เช้า
และวันนี้นะคุณยาย เดี๋ยวให้คุณยายพาไปเที่ยวกัน
ถ้าฉะนั้นนะคะเด็กๆนะคะ ได้เลิกพอดีเลย เวลาที่พระสงฆ์จะพายเรือมารับบาตรค่ะตักบาตรทางน้ำงั้นเราไปใส่บาตรกันเลย ไปเลยค่ะ
วันนี้เด็กๆก็ได้มาอิ่มบุญอิ่มใจใส่บาตรทำบุญนะคะ และช่วงต่อไปไปรับชมภาพบรรยากาศน้องๆหนูๆนะคะ ร่วมกันร้อยมาลัยพับดอกบัว สอนโดยท่านอาจารย์สุจิตาค่ะ
อิ่มบุญอิ่มใจใส่บาตรและเด็กๆคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณยายจะสอนร้อยมาลัยไปกันเลยค่ะพับดอกบัวด้วยค่ะไปเลยค่ะ เด็กๆคะ วันนี้คุณยายเนี่ยจะมาสอนร้อยพวงมาลัยเพื่อเราจะได้ไปกราบสักการะตามที่ต่างๆแล้วก็จะได้นำไปถวายท่านเจ้าอาวาสเด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถือดาวเรืองไว้นะคะเดี๋ยวส่งให้เพื่อนนะคะ หยิบดูก็หยิบออกมา
หรือว่าหนู
นี่ค่ะทิ่มไปเลยนะคะทิ่มระวังมือนะคะแล้วเราก็ลูดลงค่ะ ลูดลงมานะคะตรงนี้ให้เว้นเหลือได้ไว้นะคะ หยิบดอกที่สองค่ะสวยไหมคะ
สวย
ค่ะเดี๋ยวเราได้ไปไหว้พระกันนะคะ ร้อยค่ะแล้วก็ค่อยๆเสียบไปค่ะร้อยเข้าไปค่ะเราก็ลูดลงไปนะคะแล้วก็จับให้สวยงามนะคะทิ่มดอกไม้ขึ้นไปนะคะร้อยค่ะให้
ด้วย อะไรเนี่ย
นับให้ได้10 ดอกนะคะ10 ดอกหรือยังคะเราก็ร้อยนะคะอันนี้นะคะนี่คือดาวเรืองนะคะ
ดาวเรืองเหรอ
ค่ะค่ะดาวเรืองค่ะ10 ดอกหรือยังคะนับดูเราให้ได้10 ดอกนะลูกนะเราค่อยๆเลื่อนลงไปเลื่อนลงไปใช้มือเลื่อนลงไปลูกนะครบแล้วนะคะครบแล้วชูขึ้นค่ะเราค่อยๆเลื่อนไปนะคะเลื่อนไปค่ะได้10 ดอกหรือยังคะ10นะหนู ได้10 ดอกแล้วเราค่อยเลื่อนไปอย่าให้หลุดจากนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยๆนะคะดึงได้ที่เราร้อยไปที่บ้านนั่นนะคะดึงออกค่ะ ดึงออกเลยนะคะให้ดึงได้ออกค่ะ ผูกกับเชือกกับเชือกผูกด้วยกันค่ะผูกให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะผูกเลยค่ะผูกให้ได้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ผูกให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะผูกไปเลยค่ะผูกไปเลย ผูกให้แน่นๆนะคะผูกให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะผูกแล้วเนี่ยซ่อนเชือกไว้ก่อนนะคะ ทุกคนผูกแล้วใช่ไหมคะก็จะได้เป็นลักษณะกลมแบบนี้นะคะเด็กๆสวยไหมคะ
สวยค่ะ
สวยไหมคะสวยสวยนะคะ หนูยกขึ้นอย่างนี้นะคะเราจะได้เป็นพวงกลมเสร็จแล้วคุณยายจะแจกอุบะนะคะอุบะนี้เนี่ยเพื่อเราจะได้ผูกนะคะผูกกับ พวงมาลัยนะคะดูตัวอย่างคุณยายนะคะเนี่ยผูกค่ะเราจะผูกตรงนี้ค่ะนะคะผูกเข้าไปนะคะผูกอย่างนี้เลยนะคะเราก็จะได้พวงมาลัยสวยงามนะคะอันนี้ค่ะผูกเข้าไปเลยนะคะให้ทุกคนตั้งใจทำนะคะผูกให้สวยงาม เรื่องเชือกไม่ต้องติดใจนะคะเดี๋ยวเราจะตกแต่งสวยไหมคะ
สวย
เด็กๆสวยไหมคะสวยไหมคะ
สวย สวย
สวยไหมคะ
สวย
เอาอุบะคนละอันเลยลูกคุณยายจะส่งให้ผูกเลยนะคะหลังจากผูกแล้วเดี๋ยวคุณยายเนี่ยจะพาไปกราบพระนะคะ วันนี้นะคะคุณยายจะมีดอกอะไรรู้ไหมคะ
ดอกบัว
บัว คุณยายจะสอนให้หนูพับไปถวายพระนะคะนี่คุณยายแจกคนละดอกก่อนนะคะถือไว้ก่อนทีนี้เนี่ยการพับดอกบัวเนี่ยดอกบัวเนี่ยนะคะ เปลือกที่ดำๆนี้หนูดึงกลีบมาแล้วก็ดึงออกค่ะดึงกลีบดำๆดึงอย่างนี้ลูกมองคุณยายก่อนนี่ดึงออกทีละกลีบก่อนนะคะที่ดำวางไว้ตรงนี้ดึงกลีบบัวออกมานะไม่พับอย่างนี้ลูก สอนพับอย่างนี้พับเข้ามาอีกที่หนึ่ง ค่ะนะคะแล้วก็ตรงนี้เราก็เห็นไหมคะจะได้กลีบแบบนี้นะคะ
แล้วเนี่ย
ได้แบบพับนะคะทุกคนพับใครอยากจะพับตอนไหนค่ะพับเลยค่ะ หนูเอามือนู้นมาลูกอย่างนี้นะคะ
ดูนี่ครับ
เอาเก่งมากลูก วางตรงนี้เลยแล้วพับต่อเลยค่ะ อย่างนี้นะคะนี่หนูก็กดลงมานี่โอ้โหเก่งจังเลยเอาใหม่ลูกเอาดอกนี้เลยพับแบบนี้ลูกสวยงามมากเลยเห็นไหมคะนี่ออก
นี่สิเราทำเป็น
เก่งมากเลยค่ะได้ไหมคะเก่งอีกอันนึงลูก สวยไหมคะ
สวย
สวยงามนี่คือดอกอะไรคะดอกบัวนะคะเราไว้ใช้ทำอะไรนะบูชาเลยคะ
สวยไหม บูชา
บูชาพระนะเราดูนี่ค่ะยกขึ้นตรงนี้ค่ะสวยงาม เห็นไหมคะพวงมาลัยเราร้อยเสร็จแล้วดอกบัวเราก็พับเสร็จแล้ว ตอนนี้คุณยายจะพาไปไหว้พระในโบสถ์ดีไหมคะ ดีไหมคะดีไหมคะไปเลยเราจะไปเตรียมตัวเลยลูก
ร้อยพวงมาลัยและพับดอกบัวเสร็จแล้ว ก็ไปไหว้พระในโบสถ์กันนะคะ
แล้วก็ไปไหว้ชมเจดีย์สวยๆกันนะลูกค่ะไปเลยค่ะ ดอกพวงมาลัยดาวเรืองดอกบัวพร้อมแล้วเราเข้าโบสถ์ไปบูชาพระกันนะคะเดินตามคุณยายเข้ามาเลยค่ะลูก เด็กๆคะเราก็ได้เข้ามาในโบสถ์แล้วนะคะอันนี้ตอนนี้เราต้องกราบพระค่ะพนมมือกราบก้มลงกราบลูกแบมือกราบก้มลงกราบแบมือเงยหน้าขึ้น เลยหน้าขึ้นลูกกราบอีกครั้งหนึ่งกราบ แบมือเงยหน้าขึ้นลูก เงยหน้าขึ้นลูกทุกคนกราบอีกครั้งหนึ่งลูกกราบนะคะกราบเสร็จแล้วนะคะเงยหน้าขึ้นนะคะ แจกพวงมาลัยให้น้องเลยค่ะหยิบพวงมาลัยคนละพวงแจกนะคะถือไว้ในมือนะลูก ได้ให้น้อง thank you ก่อน ทุกคนนะคะถือพวงมาลัยแล้วพนมมือนะคะพูดตามคุณยายนะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ปฏิมาบูชา
ปฏิมาบูชา
สาธุสาธุสาธุลูกก็นำพวงมาลัยนะคะกับดอกไม้ นะคะไป วางไว้ที่แท่นพระนะคะ เมื่อเรากราบพระแล้วนะคะเราได้กล่าวนะคะกราบบูชาแล้วตอนนี้เราจะนำพวงมาลัยกับดาวเรืองกับดอกบัวไปวางไว้ที่หน้าพระปฏิมาตามคุณยายมาเลยลูก เรียงกระดานหน้าหนึ่งตั้งใจวางทีละคนนะคะวางพวงมาลัยทีละคนนะคะเสร็จแล้วก็ใครวางแล้วก็เดินไปข้างหลังลูก
คุณยายคะไหว้พระเสร็จแล้วจะไปไหนต่อเหรอคะ
โอ้ดีเลยเด็กๆคะเดี๋ยวคุณยายจะพาไปที่เจดีย์มุนีพิลมนะคะเพื่อจะไปไหว้พระในนั่นดีไหมคะ
ดีค่ะ
อย่างนั้นอย่ารอช้าเราไปกันเลยค่ะ
ไหว้พระในโบสถ์เสร็จแล้วก็พาไปชมมหาเจดีย์มุนีภิรมย์ อิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็ต้องอิ่มท้องใช่ไหมคะ น้องๆจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวกะลาชามละ 20 บาทสูตรโบราณริมน้ำไปรับชมเลย
เด็กๆหิวหรือยังคะ
หิวแล้ว
หิวแล้วครับ
หิวแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกะลากันเลย
เย้
เด็กๆ คะเราก็ไปไหว้พระกันมาแล้ววันนี้คุณยายก็พามาทานก๋วยเตี๋ยวกะลาซึ่งชามนี้เป็นกะลาใช้กะลาทำนะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงของตลาดน้ำวัดไซน้อยค่ะน่าทานไหมคะ
ว้าวน่าทานจังเลย
เด็กๆคะ เราทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วตอนนี้เป็นขนมหวานอยู่ในหม้อขนมอะไรเอ่ยใครอยากรู้เปิดดูเลยเปิดดูเลยอ่ะลอดช่อง
ทานก๋วยเตี๋ยวกะลาเสร็จแล้วก็ไปชมวิถีชุมชนตลาดน้ำวัดไทรน้อย
เราทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วถ้าอย่างนั้นเราไปเดินชมตลาดน้ำกันค่ะแต่ละร้านว่าเขามีอะไรมาขายบ้างค่ะ เราย่อยอาหารกันหลายร้านแล้วนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็จะมาแถบนี้อีกค่ะด้านนี้ก็มีสินค้ามากมายของสวนด้วยนะคะมีทั้งร้านกล้วยผลไม้ไหว้พระได้แล้วก็หลายๆร้านเดี๋ยวคุณยายจะพาชมค่ะเด็กๆไปกันเลยค่ะ ไปไหว้พระนะคะฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาเอาค่ะนะคะไปอาจจะไปร้านต่อไปเลยลูกลุยลุยลุย อันนี้คือผ้าอะไรคะ
ผ้าอะไร
อ๋อสบายมอน สบายมอนนี่ขายยังไงคะ
เอาสีแดงนะคะ
อ๋อสวยงามมากนะคะอันนี้ทำด้วยมือใช่ไหมคะถ้าคนสนใจก็มามีที่ตลาดน้ำไทรน้อยเรียนได้ด้วยนะคะ สอนฟรีนะคะค่ะได้ค่ะ ขายอะไรคะวันนี้โอ้โหเยอะแยะเลย อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะอ๋ออัน ค่ะอันนี้จะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ ค่ะถ้าใครสนใจอยากจะทานน้ำผึ้งฝักบัวหรือมีกรอบมาที่ตลาดน้ำไทรน้อยได้เลยนะคะเสาร์อาทิตย์ค่ะให้ขายดีๆนะคะไปเด็กๆเดินต่อไปลูก อ๋อมาทานน้ำของคุณลุงชาติชายตลาดน้ำไทรน้อยนะคะ
กี่บาท
มาได้เลยขายทุกวันค่ะอร่อยเข้มข้นเลยนะคะค่ะเชิญค่ะ
อะไร
โอ้เด็กๆเห็นไหมคะมีขนมหลายอย่างมีทั้งวุ้นกะทิใช่ไหมคะแล้วก็ขนมอะไรอีกคะ แล้วฝ้ายให้ขายดีๆนะคะใครอยากทานขนมกล้วยปุยฝ้ายมาที่ตลาดน้ำวัดไทรน้อยได้เลยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ขนมไทยๆเด็กๆค่ะรู้จักขนมหม้อแกงไหมคะ
ไม่รู้
อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นอาหารตามสั่ง
ครับผม
ได้ข่าวว่าขึ้นชื่อคือคะน้าหมูกรอบใช่ไหมคะร้านลุงอะไรคะ คุณลุง
ลุงพันธุ์จ้า
อ๋อร้านลุงผันขายทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
ตั้งแต่กี่โมงคะ
8 โมงถึง5 โมงเย็นครับ
อ๋อราคาจานละเท่าไหร่คะกะเพราหมูกรอบ
50 บาทจ้า
โอ้หนุนเด็กๆเห็นไหมคะกะเพราหมูกรอบชอบทานไหมคะ น่ามาอุดหนุนให้คุณพ่อคุณแม่พามานะคะอร่อยมากเลยค่ะขอให้ขายดีๆนะคะ อ๋อทองม้วนสดค่ะน่าทานจังเลยนะคะเยลลี่นะคะเยลลี่มะม่วงทานเป็นไหมคะ
ผมไม่ทานไม่เป็น
งั้นเดินไปร้านต่อไปเลยค่ะร้านน้ำนู่นเลยค่ะเร็วไปเร็ว นี่โอ้โหดูสิลูกเห็นไหมโอ้ขายดีๆนะคะค่ะ ไปลูกไปแล้วให้ขายดีๆนะคะร้านขายโมบายเปิดทุกวันไหมคะ ค่ะไปแล้วไป
และต่อด้วยการทำบุญทำทานให้อาหารปลาค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเราปิดท้ายด้วยกันให้อาหารปลากันดีไหมคะ
ดี
ดีครับ
ค่ะ
น้องโพสน้องเพและน้องมาริ พาไปกราบนมัสการ ท่านเจ้าอาวาสวัดไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูไพบูลย์อธรกิจเจ้าวาดวัดไทรน้อย วัดไทรน้อยเองนั้นที่ไปที่มาก็คือเป็นวัดรามันเก่า ที่ชาวสมุทรสาคร ท่านได้มาถักถาง ให้ที่ตรงนี้เป็นที่วัดไทรน้อยนะก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่ง แล้วก็มีสิ่งสำคัญของวัดไทรน้อยมากมาย เช่นพระอุโบสถพระพุทธชินราชจำลองมีพระมหาเจดีย์ มุนีภิรมย์ที่เป็นที่สักการะพระบรมสารีริกธาตุและวัดไทรน้อยเองนั้นก็มี สิ่งที่ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายนั้นมาท่องเที่ยว ก็คือมีตลาดน้ำก็มีสินค้ามากมายทุกวันอาทิตย์นะเป็นการตักบาตรกลางน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลปีใหม่ กับชีวิต ได้เจริญพรว่าไงบ้างหนูๆวันนี้มาทำกิจกรรมที่วัดเกี่ยวกับ การตักบาตรกลางน้ำ ได้ อิ่มบุญอิ่มใจอย่างไรบ้าง
อิ่มบุญอิ่มใจมากเลยค่ะ มาวัดไทรน้อยตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เพื่อมาทำบุญตั้งแต่เช้าค่ะ
ดีละอนุโมทนาบุญนะเพราะเรา ฝึกทำบุญตั้งแต่เล็กๆนะก็จะได้ สะสมบุญสะสมบารมี
วันนี้หนูเดินชมตลาดน้ำมีของขายมากมายแล้วก็ให้อาหารปลาด้วยค่ะ
วันนี้ผมได้ทานก๋วยเตี๋ยวกะลาในแพครับ
จริงๆแล้วนอกจากก๋วยเตี๋ยวกะลาแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็มี อาหารตามสั่งในแพ แล้วก็มีข้าวขาหมู ตลอดถึงสินค้าข้างบน มีผักมีอาหารใช้สอยมากมาย แล้วก็มีที่ให้อาหารปลา แล้วก็ยังมีเรือเป็ดให้เด็กๆได้ขี่เล่นกันนะ
หลวงพ่อครับ ใกล้จะวันเด็กแล้ว ผมขอให้หลวงพ่อให้คติสอนใจเด็กๆได้ไหมครับ
เนื่องในวันเด็ก ก็ขอให้ธรรมะ กับเด็กทุกคน เพื่อให้เด็กๆนั้นได้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตก็อยากให้เด็กๆทุกคนนั้น มีความกตัญญูกตเวทีเป็นลูกที่ดี เป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติสืบต่อไปเจริญพร ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านสาธุชนทั้งหลายนั้นมาเที่ยว ชมวัดไทรน้อยตลอดถึงสักการะและทางวัดเองนั้นก็มีกิจกรรมตลอดทั้งปีก็ขอโอกาสท่านสาธุชนทั้งหลายนั้นมีโอกาสก็มาเที่ยวสักการะที่วัดไทรน้อย ตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเจริญพร
และปิดท้ายกิจกรรมดีๆแบบนี้โดยน้องเพและน้องโพส
ไปกินไปเที่ยวเรื่องเดียวกัน รีวิวทั่วไทยไปทั่วโลก กับทริปนุ่งโจงห่มสบายมาเที่ยวตลาดน้ำวัดไทรน้อย มหาเจดีย์มุนีภิรมย์ตักบาตรพระสงฆ์ทางเรือ ชมตลาดน้ำให้อาหารปลา หัดเรียนร้อยมาลัยไหว้พระ มาทานเตี๋ยวกะลา และที่นี่ก็ยังมีเรือถีบเป็ด บริการด้วยนะคะ
รายการนี้กิจกรรมดีๆ เพื่อเด็กเยาวชนครอบครัว และส่งเสริมการสังคมชุมชนด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้า รายการบันเทิง5วาไรตี้ ช่อง 5 กดหมายเลข 5 เวลา 5 นาฬิกา ทุกวันอาทิตย์เช้าสดใส ติดตามย้อนหลังได้ที่เพจ Facebook YouTube บันเทิง5วาไรตี้นะครับ บ๊ายบาย
พบกันทุกวันอาทิตย์นะคะ กับพี่ไข่มุกพนารายณ์รายการบันเทิง5วาไรตี้ เช้าสดใส เวลา 5 นาฬิกา ช่อง 5 กดหมายเลข 5 นะคะ บ๊ายบาย
รายการบันเทิงอร่อยไรตี้เอริสตาร์ครับ